สวัสดีครับ HotspringCat นะครับ วันนี้ผมมารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเดิมครับ คราวนี้ครับผมจะมารีวิวอีเวนต์ของ Pegasus นะครับผมก็อีเวนต์ Toon World แล้วครับผม โดยอีเวนต์นี้นะครับผมจะจัดตั้งแต่วันที่ 1 กุมภานะครับผมยาวไปถึงวันที่ 8 กุมภาครับ เอาละครับผมอีเวนต์เปกาซัสนะครับก็จะเป็นการเก็บ Starship ครับผมก็คือเก็บดาวเนี่ยแหละครับตรงหัวมุมตรงนี้แหละครับผมหัวมุมด้านขวานี้นะครับเพื่อเอาไปต่อสู้กับเปกาซัสนะครับ ก็ เวลาสะสมเนี่ยครับผมก็ เข้าไปปุ๊บนี่ เวลาเราต่อสู้นะครับผมก็สตาร์ทอยู่ที่เลเวล10ครับพอชนะขึ้นมาเลเวล20ก็จะเปิดครับพอชนะ20ก็เป็น30พอชนะ30เลเวล40ก็จะเปิดครับโดยแต่ละเลเวลนะครับผมจะใช้ Starship ไม่เท่ากันครับเลเวล10ใช้5ครับ20ใช้10ครับผมแล้วก็30ใช้20แล้วก็40ใช้40ครับ ข้อแตกต่างนะครับผมระหว่างนอกจาก deck ที่เราต่อสู้กับเปกาซัสแล้วเนี่ยคะแนนที่ได้มาจากการชนะเนี่ยจะต่างกันด้วยครับโดยเลเวล10นะครับผมก็จะให้คะแนนเราคูณด้วย1ครับผมแล้วก็เลเวล20จะให้คะแนนคูณด้วย3แล้วก็เลเวล30จะให้คะแนนคูณด้วย7ครับเลเวล40จะให้คะแนนคูณด้วย18ครับคะแนนเอาไปทำอะไรนะครับผมคะแนนก็จะเอาไปแลกของรางวัลครับ นี่ครับ เมื่อเราสะสมคะแนนนะครับผมก็ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะให้เป็น point นะครับผมคะแนนเป็น point พวกนี้สะสมคะแนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้คะแนนเราก็จะได้ของครับผมตามที่คะแนนเราสะสมไปดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามลงให้อยู่ระดับสูงครับเพราะว่า ชนะทั้งทีแต้มคูณ18ค่อนข้างจะเยอะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมจะมารีวิว deck ต่อสู้กับเปกาซัสนะครับผมเอาแบบสบายๆไว้ก่อนนะครับคะแนนอาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ deck ที่ผมใช้สู้ครับ deck นี้นะครับผมได้มีการปรับเปลี่ยนจากตอนรีวิวคราวที่แล้วครับผมเพราะว่าเปกาซัสคราวนี้เขากลับมาคราวนี้เขามีการ์ดแก้ทางกลับมาด้วยครับดังนั้นผมก็เลยเพิ่มการ์ดนิดนึงแล้วก็ทำให้ทำคะแนนยากนิดนึงผมก็เลยเพิ่มการ์ดเข้ามาเพื่อจะให้ปั๊มคะแนนได้ง่ายๆครับ โอเคครับ งั้นผมก็ วืด40ครับลุยเลยครับ เอาล่ะครับ คราวที่แล้วผมรีวิว deck เนี้ยครับผมสู้กับคนอื่นไปเอาละคราวนี้ผมมารีวิว deck นี้สู้กับเปกาซัสโดยตรงเลยครับ deck นี้จัดมาเพื่อฆ่า Toon World โดยเฉพาะเลยมันไม่ถึงกับเฉพาะหรอกครับผมเพียงแต่มันสู้ Toon World ได้ง่ายมากครับ เอาละครับ อิท Toon World ครับ skill นี้ก็เนี่ยครับเริ่มต้นจะมี Toon World เลยนะครับ เอาละครับผมก็ ลงไปครับ ฮะหมอบ และหมอบครับ จบ turn ครับ เอาละครับเปิดการ์ดกับดักครับ ฮ่าฮ่า ครับ skill ก็โอ้โหมา ครับ <laughs> ใหญ่ครับใหญ่ ครับกับดักทำงานครับ รับไปอีกครับ200ขึ้นมาตั้งใหม่ครับ จัวครับ เอาละครับ หมอบครับ หมอบอีกใบครับ พลิกขึ้นมาครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับดีกลับขึ้นมือไปเลยครับ เอาละครับผม battle ครับ จบ turn ครับ โอ้โหเตรียมการ์ดไว้ทำลายครับนี่แหละครับผมเปกาซัสมารอบนี้ค่อนข้างจะเตรียมตัวมาดีครับ เอาละครับ จัวครับ เอาละ ความจริงผมจะชนะก็ทำได้นะ มันจะเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยฮะท่านผู้ชมถ้าผมจะเอาชนะเลย ไม่เอาปล่อยเธอไปแล้วกันครับผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะชนะเปกาซัสด้วย deck นี้ครับ เอาละครับ คีโป้อีกทีครับ จะฆ่าทิ้งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ฮะ เดี๋ยวเธอหน้ากระดีขึ้นมือแล้วครับ จัวครับ ครับ ดีขึ้นมือครับ ครับ ลงไปเลยครับ ตีเบาๆสักหนึ่งทีครับ โอเคครับ แล้วก็ ผ่านครับเนี่ยยังไม่อยากจะตีใจเย็นๆเราไม่รีบร้อน <laughs> ครับ จัวครับ ตั้งกันครับ แล้วก็ตีครับ น่าจะเป็นมิชิซุรินะครับอ๋อไม่ใช่ โอเคครับ จบ turn ครับ พี่แมมมอสเรา ตายจ้า จัวครับ โอเค เอฟเฟกต์ทำงาน ใบนี้แหละจ้ะ ultimate จ้ามาหน่อยสิ ฟอร์สครับ ใบนี้พลังถึงเท่าไหร่วะ 800 1,500เอาพี่ช้างมาก็แล้วกัน ครับ เพิ่มให้ ultimate ครับ ตีไป 1,100 ว่าพลังมากเกินไป ก็คงต้องเอา ultimate ปิดแล้วครับ อ้าวแล้วทำไม ultimate ปิดไม่ได้ อ๋อใช่ งั้นตีเลยครับ <laughs> ลืมไป F ความสามารถของแมมมอสนะครับผม monster ที่เพิ่งจะลงมา turn นี้จะไม่สามารถตีได้ครับ เผอิญดันมาเจอแมมมอสครับผม ถ้าไม่งั้นป่านนี้ก็คงอัดไปเรียบร้อยแล้ว 4,500 โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่แมมมอสก็คงจะสบายไปแล้วครับ ดันมาเจอพี่แมมมอสซะได้ <laughs> นี่แหละครับผมคร่าวๆ เมื่อกี้ผมตีเลเวล 40 นะครับผม ดังนั้น point ที่ผมจะได้ต้องไปคูณ 18 ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับผม สบายๆครับผม ก็เป็น deck ที่ง่ายครับในการต่อสู้กับเปกาซัสนะครับ ถามว่าถ้าเกิด Starship เนี่ยครับผมที่ drop จากตัวละครเนี่ย ได้ ใช้หลักในการคำนวณไงถึงจะได้เยอะถึงได้น้อยนะครับ อันนี้เป็นสุ่มครับผมเราไม่สามารถควบคุมได้ครับ อย่างนั้นก็ตีๆไปแล้วก็ลุ้นโชคกันแล้วครับ ว่าสัตว์แล้วก็ออกมานี่ยังไงนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นรีวิวของต้อนรับอีเวนต์ของเปกาซัสนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมเจอ เดี๋ยวถ้าเกิดผมจัด deck ที่มี combo ดีกว่านี้ แล้วก็ทำแต้มได้ดีกว่านี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่อีกรอบก็แล้วกันครับ วันนี้รีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ